อันนี้ก็คือชั้นหนึ่ง
ชั้นล่าง
เป็นโซนของวัตถุดิบทั้งหมดเลย
วัตถุดิบใช่มีน้ำมีแป้งเนยอุปกรณ์ทุกอย่างโบเบอร์มีหมด
อืม
ขนาดที่โบสมัยก่อนเนี่ย สามสิบกว่าปีก่อนอะ พี่ติ๊กนั่งมัดโบเองนะตอนคืนเพื่อมาขายห่อละร้อยชิ้นอะไรกันขายห่อเลย
คือทำเองด้วย
เออนี่ยังไงถึงบอกว่ามันไม่ใช่ว่าแบบสมัยนี้นะมีเงินปุ๊บจ่ายปุ๊บมาปุ๊บสมัยก่อนไม่ได้คิดเองนะแล้วแฟนบอกว่าเฮ้ยทำโบขายขายได้สิโอ้โหโบนี่สมัยก่อนนะ
ไม่มีใครเชื่อเลย
เออสามสิบปีก่อนนะโบเนี่ยขายทีหลายร้อยห่อนะอะไรเงี้ย มันก็เป็นลูกปัดโลโลอ่ะนักติ๊กมาผสมทำเองอ่ะ
อ๋อนี่มาผสมเองด้วย
ผสมเองคิดสีเอง
อุ้ยนี่หนูเพิ่งเคยเห็นมันคือ อ่าที่เป็นไหว้ใช่ไหมคะไหว้เจ้า
ใช่ไหว้ไหว้ไหว้อันนี้อันนี้ก็ของมาเลเซีย
อ๋อมันคือมาจาก
อันนี้ของมาเลของมาเลใช่
พวกนี้ก็จะมีเป็นพวกของแช่แข็งด้วย
ใช่แล้วคูนาฟ้าที่ร้าน่
ครีมวัตถุดิบตางๆอุ้ยมีคุณภาพด้วย
เส้น <coughs> คูนาฟ้านี่ขายดีมากคูนาฟ้าเพราะร้านเราอร่อย
มีค่ะ <laughs> มีมีคนจะซื้อเส้นคุณภาพพอดีเลย
ออกแล้วต้องบวกเพิ่ม แล้วส่วนใหญ่แถวนี้แล้วค่ะ
สุดยอด ขายดีจริงๆ
เขาแบบบุยักเลย
นี่ไม่ได้มีทุกที่นะปกติต้องไปห้างใหญ่ๆนะแต่ว่า
มีมี
ตั้งจิบเซ้งมี มีหลายสีด้วย
ขายไม่แพงนะ
โอเคก็จบแล้วกับการทัวร์ร้านตั้งจิบเซ้งเนาะอันนี้เป็นสาขาพาหุรัด
โอเคค่ะ ใช่จ้ะ
มีอีกสาขาหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
มีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่อุดมสุขค่ะ
อืมอุดมสุข
อุดมสุขห้าสิบสอง
ก็มีของเหมือนกันเลย
ชื่อ ก็ก็ก็จะเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากเท่าที่นี้แล้วเรามีของดองขายด้วยพวกผลไม้ธัญพืชอบแห้งมีหมดเลย
แล้วสาขานี้เปิดปิดกี่โมงนะคะ
สาขานี้เปิด แปดโมง ปิดห้าโมงครึ่ง
เปิดทุกวันไหมคะ
เออเราจะเปิดทุกวันแล้วว่าเราปิดช่วงเทศกาลคือปีใหม่จะหยุดประมาณ สามถึงสี่ วันสงกรานต์ตรุษจีนจะหยุดห้าวันแน่นอน
ก็ไม่ได้มีแค่เบเกอรี่ไม่ได้มีแค่ขนมฝรั่งด้วย
ใช่ ใช่
ขนมไทยเอ่ยขนมจีนพวกขนมเปี๊ยะอะไรที่เราให้ดูพิมพ์ต่างๆอ่ะมีเยอะมากแล้วก็ครบ
จ้ะ
อ่ารวมถึงอุปกรณ์
อุปกรณ์
วัตถุดิบ Packaging
วัตถุดิบ ใช่
หรือว่าเป็นเครื่องมือใหญ่ๆอย่างตู้ป๊อปคอร์นเมื่อกี้นะคะใช่คือ
ป๊อปคอร์นใช่แต่สาขาที่อุดมสุขเขาจะมีที่จอดรถให้อยู่ด้านหลังนะคะ
อ่าโอเค
ส่วนถ้าตั้งจิบเซ้งนี่เนี่ยถ้ามาก็รบกวนลูกค้าไปจอดที่ห้างเมกาพลาซ่าแล้วกัน
ยังไงวันนี้ขอบคุณนาติ๊กมากนะคะที่แบบ
จ้ะ จ้ะยินดีค่ะ
คือได้ความรู้เยอะมากนอกจากข้อมูลเกี่ยวกับร้านตั้งจิบเซ้งเรายังรู้แบบประวัติเบเกอรี่ประวัติจุดเริ่มต้นของ
ประวัติประวัติ ใช่ ใช่
วัตถุดิบหลายๆอย่างคือรู้เยอะมาก
ใช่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 
ยังไงขอบคุณมากนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวพาหุรัดและอุดมสุขเนี่ยก็สามารถเข้ามาช็อปได้เลยที่ร้านตั้งจิบเซ้งบอกเลยว่าของครบจริง